อุตุชมหาพุทธรูปที่เกิด นะครับมหาพุทธรูปที่เกิดจากอุตุ ก็คือความร้อนในร่างกายของเรานะอันนี้คือรูปที่อยู่ในร่างกายของเราความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยมันก็สร้างรูป
อืม
นะครับสร้างรูปอะไรบ้างอะ ความร้อนในร่างกายเนี่ย นะ
ความอบอุ่น
สร้างได้กี่ สร้างจำนวนรูปได้เท่าไหร่ วิกาละก็ได้ ได้สูงสุดนะครับ8 9 10 11รูป
ฮะ นับกันเลย
11รูปคืออะไรครับ
อะไรบ้าง
วิกาละรูป3อ่ะสูงสุดนะ ได้2กะลา
กระดาษ
ก็คือ ละ อุ ตา ทิ เอกาทะสะกะ กะลา ลืมยังครับปริเชษ6เนี่ย ลืมหมดแล้ว
อืม
ละตา
ตั้งหลายปีไม่ลืมได้ไงเนาะ
ตา
แปลว่าอะไรครับกลุ่มรูป11รูปนะ ถ้าร่างกายของเรานะครับอุตุนี่นะ มันมีอุณหภูมิที่เหมาะสม นะครับ
ก็จะสบาย
อุณหภูมิที่มันเหมาะสมเนี่ย มันร่างกายเราก็จะรู้สึกเบา สมมุติว่าเราไปเดินอยู่ตามอะไรครับ ตามธรรมชาติอ่ะ ได้อุตุดีๆอ่ะ ตามป่าภูเขาน้ำตกที่ร่มรื่นสบายนะมันทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยดี พออุณหภูมิของร่างกายของเราดีใช่ไหมครับอาศัยอุณหภูมิภายนอก มากระตุ้นอุณหภูมิภายในของเราเนี่ย ทำให้อุณหภูมิของเราเนี่ยดีเนี่ยมันก็ทำให้กายเรารู้สึกเบาใช่ไหม เอาเบานะ
คล่องตัว
เราเดินนะครับ น้ำตกพวกใครเคยไปเที่ยวธรรมชาตินะมันรู้สึกเบาใจคือกะร่างกายมันรู้สึกเบาสบาย เนี่ยนะครับอุณหภูมิในร่างกาย มันทำให้ ร่างกายเกิดความเบาสบาย หรือว่าอากาศร้อนมากๆเราเข้ามาอยู่ในห้องที่มันทำไมครับกำลังเย็นสบายใช่ไหม
เราก็จะสบาย
ร่างกายกับเรารู้สึกทำไมครับเบา
เบาสบาย
จะเดินจะเหินก็สบายแต่อีตอนเจอแดดเนี่ยพอจะเดินได้นี่เรียกว่าแทบลากขาเดินอะ เหนื่อยอ่อน
เหนื่อยเดินไม่อ
นะอุณหภูมิในร่างกายมันไม่ค่อยดีมันร้อนมันสูงขึ้นน่ะ อุณหภูมิร่างกายร้อนสูงขึ้นมันก็ไม่สะดวกแต่พออุณหภูมิร่างกายอยู่ในภาวะที่เหมาะสมก็ต้องทำให้ร่างกายเราเบากระปรี้กระเป๋าขึ้นมา เนี่ย นะครับ ทีนี้ไอ้ในจำนวนรูปเหล่านี้ นะครับมันก็จะมีมหาภูตใช่ไหม มหาภูต
หาพูด
เนี่ย4ก็เป็นปัจจัยแก่มหาภูต4เหมือนเดิมครับ
ไม่ดีที่สี
เดี๋ยวต้องย้อนกันไปกันมานะ แล้วก็มหาภูต4เป็นปัจจัยแก่รูปที่เหลือครับคืออะไรเขาเรียกวิกาละ3ใช่ไหม แล้วก็สี กลิ่น รสโอชา
โอชา
นี่เป็นปัจจัยอย่างนี้อีก เนี่ยนะครับมหาภูตสี่ปัจจัยแก่มหาภูตซึ่งกันและกันมหาภูตปัจจัยแก่วิการุ3สีกลิ่นรสโอชา อันนี้ก็เรียกอุตุชะมหาภูต นะครับ หรือบางที ไม่มีวิการะก็มีนะ อุตุเนี่ยครับ สร้างกลุ่มรูปแค่8รูปก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีวิการะก็มีเช่นอะไรครับ บางทีเรา อากาศร่างกายเราอะไรมันเย็นเกินไปอ่ะทำให้น้ำมูกไหล
ไม่สบาย
<laughs> เกิดจากอุตุเงี้ย มี8รูปนะ ตอนนั้นน้ำมูกเราก็มีอยู่8รูปเกิดจากอุณหภูมิในร่างกายของเราที่มันเย็น เนี่ยก็ทำให้จามบ้างอะไรบ้างมีน้ำมูกออกมานะครับ ไอ้น้ำมูกมันก็มีดินนะไหมมีดินน้ำไฟลมสีกิรสโอชามีครบเนี่ยดินน้ำไฟลมก็เป็นปัจจัยแก่ดินน้ำไฟลม แล้วเป็นปัจจัยแก่ อีก4รูปที่เหลือสีกิรสโอชา โดยการเกิดพร้อมกัน ครับ นี่อุตุชะต่อไปเป็นอะไรครับ
ชะต่อไปเป็นอาหารชะมหาภูต
อาหารชะ อาหารชะมหาภูต อาหารชะก็นะครับสมมติว่ามี11รูปเหมือนกันก็คือลหุตาเหมือนกันก็ได้ ลหุตาทิ เอ กาทะสะกะกะลา ละหุตาทิเอกาทะสะกะกะลากลุ่มรูป11รูปที่มีละหุตาเป็นต้น รูปที่เกิดจากอาหาร นะครับ เช่นเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยร่างกายเราก็จะกระปรี้กระเป๋าเบาขึ้นมาเลย ใช่ไหม มันก็เบาสบายใช่ไหม
ค่ะ
พอเราทานอาหารเข้าไปอ่ะ
อืม
แต่อีตอนยังไม่ทานนี่ตัวหนักลุกไม่ขึ้น
ไม่มีแรง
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 นะ มันก็จะเป็นปัจจัยเงี้ยก็คือมหาพูด สี่เป็นปัจจัยแก่ซึ่งกันและกันแก่มหา พูดสี่ใช่ไหม แล้วก็มหา พูดสี่เป็นปัจจัยแก่
กา
นี่ วิกาละสาม
สี
สี
กลิ่น
กลิ่นรสโอชาเหมือนเดิม เนี่ยก็คือตอนที่เราทานอาหารเข้าไปครับร่างกายเราเกิดเบาสบายขึ้นมาแหละเวลานั้นนะมันจะมีรูปอยู่11รูป ตอนร่างกายเราเบานะ เดินก็คล่องแคล่ว เนี่ยมีความเบาความควรความอ่อน นะครับ การเดินเหินการพูดกันจาคล่องแคล่วขึ้นมาเลยเวลานั้นน่ะโอชามันสร้างรูปอยู่11รูปแล้วใน11รูปเนี่ยมันมีไอ้ดินน้ำไฟลมเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็มหาภูตสี่เป็นปัจจัยแก่รูปที่เหลือด้วย ต่อมาพออาหารรสชาติจบแล้วคืออะไรต่อไปครับ
สี่ สี่
ไม่ใช่ดิ
สี่
ปวัตติไหมอ่ะ
พาหิระ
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 ไป
พูด
พาหิระนี่มันก็จะมีเพียงแค่เท่าไหร่ เสียงก็มีได้นะ
พาหิระมหา
พาหิระก็คืออุตุแหละ คืออุตุภายนอก คือมหาพุทธรูปภายนอกเช่นโต๊ะเก้าอี้เกิดจากอุตุ นะครับพาหิระมหาพุทธรูปเนี่ยเป็นมหาพุทธรูปที่เกิดจากอุตุ ทีนี้นะครับ ในโต๊ะเก้าอี้เนี่ยนะครับ มันจะมีกลุ่มรูปเนี่ยนะ8รูปอย่างน้อยสุดนะเขาเรียกว่า สุท
พระ
ทัตถกะกลา
สุทธสกะ
สุทธัตถกะกลา ก็คือ กลุ่มรูป8คืออะไรครับอวิ8นั่นเอง กลุ่มรูป8คืออวิ8เราก็ยกอะไรครับมหาพูด4นะ มหาพูด4เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันแก่อะไรครับ แก่มหาพูด4และมหาพูด4เป็นปัจจัยแก่รูปที่เหลือ4คืออะไรครับสี
สีกลิ่น
กลิ่น รสโอชา อย่างเงี้ยอย่างโต๊ะอย่างเงี้ย โต๊ะเนี่ยมีดินน้ำไฟลม ไอ้ดินน้ำไฟลมที่โต๊ะเนี่ยนะครับ มันก็เป็นปัจจัยแก่กันและกันอยู่ และไอ้ดินน้ำไฟลมที่โต๊ะเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยแก่สีกลิ่นรสโอชาด้วย เป็นที่ตั้ง นะครับ ดินก็เป็นที่ตั้งอาโปก็ทำความชุ่มชื้นให้แก่สีกลิ่นรสโอชาพวกนี้ แต่ถ้าโต๊ะมันแห้งก็แสดงว่าโอชามันน้อยไม่ใช่อาโปมันน้อย <laughs> อาโปก็จะน้อย ซึ่งจะต่างจากต้นไม้ใช่ไหมอาโปจะเยอะหน่อย เพราะมันยังมีการหล่อเลี้ยง <laughs> ต้นไม้อยู่ แต่ถ้าเป็นเงี้ยก็อาโปก็จะค่อนข้างน้อย นะครับ นี่เขาเรียกว่าพาหิระมหาภูตรูป สหชาตปัจจัยนะเนี่ยเรากำลังเรียนสหชาตะนะเกิดพร้อมกันนะ8รูปเนี่ย ลบนะครับ
เหมือนกัน
ต่อไปเป็นปวัตติ คือมหาภูตรูปที่เกิดจากกรรมหลังจากปฏิสนธิก็คือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีมหาภูตรูปที่เกิดจากกรรมไหมครับมีเช่นกลุ่มประสาทตาเราคิดเป็นกลุ่มๆนะ รูปเวลาเกิดมันเกิดเป็นกลุ่มกลุ่มรูปมันไม่ได้เกิดรูปเดียว มันมาพร้อมกันหลายๆรูป เช่นกลุ่มประสาทตากลุ่มประสาทหูเราก็มีใช่ไหม อย่างกลุ่มประสาทตาเรามีกี่รูปเราเรียกว่าอะไรครับจักขุทัศกะ มีอะไรบ้างอ่ะมีจักขุ 1
เราเรียนตั้งนาน
ชีวิต 1อวิ8
อืม
นี่อวิ8ทีนี้ในนี้นะครับเราต้องเอามหาภูต4ดึงออกมา ดึงมหาภูต4ออกมาเป็นปัจจัย นี่ครับ ก็คือนะครับในประสาทตาของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีกลุ่มรูปอยู่10รูป
อืม
นะเราเรียกว่าจักขุทัศกกลาปก็คือมีจักขุมีชีวิต มีอวิ8ก็คือมหาภูต4สีรสโอชา ในเนี้ยมหาภูต4นะครับที่อยู่ในจักขุทัศกลาปเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยแก่กันและกัน ดินเป็นปัจจัยแก่ธาตุ3ที่เหลือธาตุ3ที่เหลือย้อนกลับมาเป็นปัจจัยแก่ดิน แล้วในขณะเดียวกันมหาภูต4ก็เป็นปัจจัยแก่จักขุชีวิตสีรสโอชาด้วย นะครับโดยการเกิดพร้อมกัน เนี่ย ก็ท่ามกลางตาดำของเราเนี่ย มันมีจักขุทัศกกลาปอยู่ ถ้าไม่มีสี มัน ไอ ตาไอกลุ่มประสาทตาเราเนี่ย มันต้องมีดินน้ำไฟลมใช่ไหมไม่มีไม่ได้นะ
อืมไม่มี
ครับถ้ามันมีดินน้ำไฟลมเนี่ยไอประสาทตามันจะไปอยู่ยังไงมันก็มีไม่ได้เพราะว่าประสาทตามันเป็นความใสของมหาภูต เป็นความผ่องใสของธาตุดินน้ำไฟลมที่สามารถรับสีได้
เป็นคนไป
ไอเนี่ยเราเรียนพิธรรมเนี่ยเพื่อประโยชน์ปฏิบัติอันนี้เขาเอาไว้ปฏิบัตินะ
อืม
ปฏิบัติคืออะไรครับ
มันจริง
ให้กำหนดว่าอย่า
สิ่งที่
ปกติคนเราพอมองใครเนี่ยก็มักจะไปรู้เรื่องลูกตาทั้งลูก
อืม
ไม่ได้ไปรู้ถึงกลุ่มรูปที่ประสาทตา
ภาษาตา ใช่ ไม่คิดอย่างนั้น
เพราะพอบอกตาสวยก็เขามองลูกตาทั้งลูกอ่ะเขาเรียกสสัมภาระจักขุ ตาคนตาสวยตาไม่สวยเนี่ยเขาดูที่ ลูกตาทั้งลูก แต่ถ้าใครพอมองตาปั๊บกำหนดเลยว่ามันเป็นเพียงกลุ่มรูป10รูปที่เป็นปรมาณูอยู่เต็มไปหมดนะครับ นะเป็นปรมาณู มีช่องว่างแทรกมีช่องว่างนะเนี่ยลูกตาเรามีช่องว่างนะ ช่องว่างแบบเล็กละเอียด
เออ
กลุ่มปรมาณู
ความใสอาจารย์ครับความใสนี่มันเป็นรูปที่เห็นได้หรือเห็นไม่ได้
เห็นไม่ได้รูปที่เห็นได้ต้องรูปาโลเมเดลสี
เห็นไม่ได้นะ อ๋อ ยังไงก็ไม่เห็นความใส
นะครับ สีเนี่ยเห็นได้
อืมสี
ประสาทตาเห็นไม่ได้
เห็น ภาษาตาเห็นไม่ได้
นี่ตัวอย่างว่าจักขุนะยังมีอีกตั้งหลายอันนะโสตะทัตกะคานัตกะเอามาแยกอย่างนี้ได้หมดครับ ชิวหากายะทัตกะเหมือนกันครับ มาแยกอย่างนี้ได้ก็อันนี้แยกเป็นตัวอย่าง ถ้าเราเห็นคนไม่เป็นคนนะ เห็นเป็นเพียงกลุ่มรูปเนี่ย เราก็ใกล้นิพพาน
เห็นเป็นรูปเฉย
ใกล้นิพพาน
ใกล้นิพพาน
อย่าว่าแต่เห็นคนอย่างนี้เลยครับเราเห็นคนเป็นคนตลอดเนี่ยนะจริงไหมเราเห็นผมมองใครผมก็มองเป็นคนไปเลย <laughs> ถ้าผมไม่ได้มนสิการด้วยวิปัสสนานะ ด้วยความเห็นผิดตามปกติ
ๆเออ
พอเห็นปั๊บ อย่างนี้ในเมื่อกี้เดินเปิดประตูเข้ามาเนี่ย ผมก็กำหนดเป็นคนเดินเข้ามา
ใช่
ผมไม่ได้รู้สึกเป็นนามรูปหรือธาตุดินน้ำไฟลมเดินมา
แต่
ไอ้นั่นเห็นผิดนะ
เพราะเรายังไม่ถึง
เห็นผิด
ผู้บรรลุธรรมถึงจะไม่ได้ทำวิปัสสนาก็บรรลุได้
บรรลุได้นี่คืออะไรครับ
หมายถึงว่ารู้สมมุติธรรมเฉยๆรู้บรรลุ
ใช่ใช่ใช่
ก็ยังบรรลุได้อืม
เขาก็รู้ว่าเป็นคนอย่างที่ชาวโลกเขารู้แหละ
เออนั่นแหละเขาบรรลุ
นะครับไม่ใช่เขาไม่รู้นะ แต่เขาไม่ได้สำคัญเอาจริงเอาจังว่านี่คือคน
เออ ไม่ได้ยึดถือ
ไอ้อย่างเราเนี่ยมันเอาจริงเอาจังเลยนะครับว่านี่คือคนนะพอเห็นใครเนี่ย
เพราะเรารู้
นะครับ
เราคุณใจ
แต่อย่างเราเนี่ยพอพูดเรื่องธรรมะเป็นเพียงนามรูปเราเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าคนไม่ได้เรียนธรรมะเลยนะ
ไม่เข้าใจ
ผมบอกเนี่ยผมเห็นคุณเนี่ยเป็นคนคนคนไม่ใช่คน
<laughs> โกรธ
โดนเลยนะโดนเลยนะบอกแล้วก่อนนะคือบอกคุณเห็นผมเป็นคนไม่ใช่คนเนี่ยมีเรื่องนะ
โกรธโกรธ โกรธ
พวกเขาก็ยังคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคน
เออ
ใช่ไหมเขาน่าคิดเลยนะเขาฉันน่ะคือคนไม่ใช่หมา
อืม
ฉันไม่ใช่หมาฉันคือคน อย่าว่าแต่คนเป็นๆอย่างนี้นะ ที่หลอกเราสนิทนะว่าเป็นคนจริงๆนะ
ผี
มันโดนหลอกหนักคืออะไรครับพวกที่ดูละครน่ะ
อ๋อ
ผู้ที่ดูละครนี่นะครับเห็นภาพเป็นคนน่ะทั้งที่มันไม่ใช่คนจริง
สมมุติยิ่งกว่า เออ อยู่ในทีวี
มันอยู่ในทีวีแท้ๆยังคิดว่าเป็นคนน่ะ
อยู่ในทีวีอยู่
ยังคิดว่าโอ้โหดูไอ้คนนี้สิมันเลวจังเลยไปแกล้งนางเอก ไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้ไอ้คนนั้นเป็นอย่างนี้อยู่ขนาดจะเอาทุเรียนไป แข่ง เห็นไหมฮะในขนาดแค่ภาพนะ
มีอารมณ์ตาม
เป็นแค่ภาพสีนะซึ่งมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ ยังคิดว่าเป็นคนมีอยู่จริงเลยฮะ เนี่ยเห็นคนเป็นคนนี่ก็ถือนิมิตบาลีถือโดยนิมิต และถือโดยอนุพยัญชนะด้วยนะ คนงามไม่งาม ขี้เหร่ไหม คนนี้ขี้เหร่หรือคนงามไม่งามนี่เขาเรียกถือส่วนรายละเอียดแล้ว รายละเอียดของความเป็นคน เขาเรียกอนุพยัญชนะ คืออวัยวะที่ทำให้กิเลสเนี่ยปรากฏเนืองๆมืองามไม่งามตางามไม่งาม ผมงามไม่งามอันนี้ก็เรียกว่า อนุพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะถือโดยนิมิตและอนุพยัญชนะที่พระเจ้าตรัสไว้ โดยเอาจริงเอาจังด้วยนะว่าคนงามไม่งามฟันพอบอกผมงามไม่งามเนี่ยคิดว่าเป็นผมจริงๆเลยนะมีใครคิดว่าเป็น ดินน้ำไฟลมอวินิโพเขารูปแปดป่ะ
ไม่
พอเห็นผมปั๊บโอ้ดินน้ำไฟลมวินิโพเขารูปแปดไม่เห็นเป็นผมตรงไหน ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
พอเราเห็น ผมก็บอกเป็นผมอ่ะ นะครับ
ร่วงก็เสียดาย
เนี่ยเขาเรียกอัตตานะครับยึดถือโดยความเป็นอัตตานะอัตตสัญญาความจำหมายว่าเป็นอัตตา เป็นสิ่งมีอยู่จริงโดยปรมัตถ์นะ เห็นคนมีอยู่จริงโดยปรมัตถ์ ไม่ได้เห็นคน มีอยู่จริงโดยสมมุติ มันมีอย่างนี้นะจริงมีสองอย่างจริงโดยสมมุติกับจริงโดยปรมัตถ์ นะเพิ่งพูดไปเนี่ยพูดเพิ่งจบเนี่ยสมมุติกับปรมัตถ์ จริงโดยสมมุติกับจริงโดยปรมัตถ์ แต่นี่สัตว์โลกนะครับ ไปเอาจริงโดยสมมุตินะมันเป็นจริงโดยปรมัตถ์ ตรงข้ามกันใช่ไหม ไอ้จริงโดยสมมุติคือคนอย่างเงี้ยเป็นจริงโดยมีอยู่จริงโดยสมมุติ แต่สัตว์โลกไปเห็นว่าไปครับจริงโดยปรมัตถ์ไม่ได้จริงโดยสมมุติ สุดท้ายคืออะไรครับอสัญญสตะกัมมชรูปใช่ไหม
อสัญญสัตตะ
อันนั้นเป็นมหาภูตรูปในร่างกายพวกอสัญญสตะพรหมดินน้ำไฟลมเขานะก็เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันอยู่ โดยสหชาตะนะครับ เขาก็มีแต่อุตุชักกราชนะพวกอสัญเนี่ย อุตุชักกราช จะมี11รูปอ่ะเขาไม่มีเสียง ในภูมินั้นจะไม่มีเสียง อุตุมีก็จริงอ่ะแต่อุตุไม่สร้างเสียง
11 รูป
นี่มาอันสุดท้ายครับหทัยวัตถุเลยครับอันที่3หทัยวัตถุและวิบากนามสี่เป็นปัจจัยช่วยบริรักษ์แก่กันและกันด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย เนี่ยอันนี้ มาดูครับ ในขณะที่ปฏิสนธิจิต15ดวงเกิดขึ้น ในปัญจโวกรภูมิ26ก็กามภูมิ11หรือรูปภูมิ15เนี่ยนะครับ แล้วก็มีเจสิกเกิดด้วย ในขณะนั้นเนี่ยมันจะมีวัตถุทัศกกลา มนุษย์เราก็มีใช่ไหม แปลว่ากลุ่มรูป10รูปมีหทัยวัตถุเป็นประธาน ก็มีหทัยวัตถุ1ชีวิต1อวิ8นะครับอวิ8นะ ทีนี้เป็นปัจจัยคืออย่างนี้ครับปฏิสนธิหทัยวัตถุก็คืออันนี้เนี่ย เป็นปัจจัยแก่ปฏิสนธิจิตและเจตสิก35ดวงด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย ที่ผมคืออุปมาน่ะ รองรับไงหทัยวัตถุเนี่ยนะครับมันรองรับปฏิสนธิจิตเจตสิก เพราะในภูมิที่มีร่างกายนะครับจิตมันต้องมีสถานที่อยู่อาศัย ถ้าจักขุวิญญาณก็อยู่อาศัยที่จักขุวัตถุ ใช่ไหมโสตวิญญาณอยู่อาศัยที่โสตวัตถุ ส่วนมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุอาศัยอยู่ที่หทัยวัตถุ ทีนี้ไอ้ปฏิสนธิจิตเนี่ยเป็นพวกมโนวิญญาณ มันอาศัยหทัยวัตถุเกิด อาศัยก็คือหทัยวัตถุเนี่ยนะครับมันเกิดพร้อมกันกับจิตเจตสิกเลยนะพอจิตเจตสิกเกิดปั๊บไอ้วัตถุสัตกะกลาปมันก็เกิดด้วย10รูป แต่ใน10รูปนี้นะครับมีเพียง1รูปเท่านั้น ที่เป็นที่รองรับสิงสถิตของจิตและเจตสิก
คือ
ส่วน9รูปไม่เกี่ยว9รูปไม่เกี่ยว เฉพาะ หทัยวัตถุรูปเดียวเท่านั้นเป็นที่รองรับเป็นที่สิงสถิตของอะไรครับของจิตเจตสิกปฏิทิจิตเจตสิก เหมือนไอ้จักขุทัศกลาปอะ มี10รูปใช่ไหม มีเพียงจักขุประสาทรูปเดียวนะเป็นที่รองรับที่อาศัยอยู่ของจักขุวิญญาณนะ9รูปไม่เกี่ยวนะ
อืม
ใช่ไหมจักขุทัศกลาปที่เขียนมี10รูปแต่มีเพียงรูปเดียวอะเป็นที่สิงของอะไรครับของจักขุวิญญาณ
อืม
อันนี้เหมือนกัน10รูปมีเพียงรูปเดียวเป็นที่สิงของปฏิสนธิ
หาตัวอย่าง
คือหทัยวัตถุ เนี่ยเพียงรูปเดียวเท่านั้นครับ ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัยเกิดพร้อมกันกับปฏิสนธิ แล้วในขณะเดียวกันไอ้จิต15เจตสิก52น่ะก็เป็นปัจจัยแก่ปฏิสนธิหทัยวัตถุโดยการเกิดพร้อมกันด้วย คือหมายความว่าถ้าไม่มีปฏิสนธิจิตนะไอ้กาละเหล่านี้มันจะเป็นเพียงซากน้ำเท่านั้นนะครับจะไม่ปรากฏสภาพเป็นหทัยวัตถุ ต้องมีจิตเจตสิกไม่มีจิตเจตสิกมันก็เป็นเชื้อพ่อแม่ตายซากอ่ะ <laughs> ไม่ปรากฏสภาพเป็นวัตถุทัศกะกลาป
ชีวิต
เพราะฉะนั้นจะต้องมีจิตด้วยนะจึงจะ มีสัตว์มาปฏิสนธิอ่ะ นะครับ จึงจะชื่อว่าสัตว์เกิดต้องมีจิตด้วย จึงชื่อว่าสัตว์เกิดแล้ว ที่ผมอุปมาเหมือนกับ <coughs> อะไรไอ้ลูกมะพร้าวหล่นใส่เลนนะเหมือนกัน นะครับลูกมะพร้าวทำให้เกิดเลน เหมือนจิตทำให้เกิดหทัยวัตถุในขณะเดียวกันเลนเป็นหลุมหลุมก็เป็นที่สิงของลูกมะพร้าว <laughs> ไม่พร้อมกันด้วยนะไม่ก่อนไม่หลังใช่ไหมนี่แหละครับเขาเรียกสหชาตปัจจัย